มหาศึกล้างพิภพ swallowed star
ตอนที่แปดร้อยหกสิบเก้า จักรพรรดิเฉินฮั่น หลัวเฟิงจ้องมองบรรดาเหล่าตัวตนอมตะต่างเผ่าพันธุ์ทั้งสองกลุ่มด้วยความระมัดระวัง จากระยะไกลเขาสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน กลุ่มที่มีสมาชิกอยู่หลายคนตรงนั้น น่าจะเป็นพันธมิตรจากค่ายจักรกลกันแทบทั้งสิ้น โดยเฉพาะสองคนที่อยู่ด้านหน้าสุดของกลุ่มคนเหล่านั้น จากตำแหน่งที่ทั้งสองยืน ดูเหมือนพวกเขาจะเป็นผู้นำของชนกลุ่มนี้ แถมพวกเขาทั้งสองยังสวมชุดเกราะสีดำแบบเดียวกันอีกด้วย คิดว่าคงจะเป็นหุ่นยนต์ เอ ไอ นักรบจากเผ่าจักรกลไม่ผิดแน่ น่าเสียดายที่เราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาเลย ถึงแม้ว่าหลัวเฟิงจะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผู้แกร่งกล้ามาแล้วมากมาย ทว่าข้อมูลส่วนใหญ่จะเป็นของเหล่าตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิที่ประจำการอยู่ในทวีปหยานจี้เพียงเท่านั้น ส่วนหอคอยแห่งดวงดาวที่มีผู้แกร่งกล้าระดับจักรพรรดิอยู่หลายแสนคนด้วยกัน มันไม่ง่ายเลยที่จะทราบข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับพวกเขาทั้งหมด แล้วกลุ่มเล็กๆนั่นล่ะ หลัวเฟิงพึมพำขณะหันมองไปอีกด้านหนึ่ง ตรงนั้นมีตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิทั้งหมดหกคนด้วยกัน เมื่อพินิจจากท่าทางที่คนกลุ่มใหญ่แสดงออกมานั้น เห็นได้ชัดว่ากลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ทรงพลังกว่าพวกเขามาก หืม หลัวเฟิงเพ่งสายตามองไปยังหนึ่งในหกคนนั้น พลังงานที่แผ่กำจายออกมาจากร่างของเขา มันไม่ได้ไปกว่าจักรพรรดิคังจินหรือจักรพรรดิเกาทันเลยแม้แต่น้อย ด้วยขนาดร่างกายที่มีความสูงสามเมตรผิวหนังทั่วทั้งเรือนร่างเป็นสีดำคล้ำทั้งหมด ซ้ำยังมีเขาเล็กๆสีดำแปดเขาที่งอกโผล่ออกจากบริเวณขอบรอบๆใบหน้า ส่งผลให้รูปร่างหน้าตาของเขาค่อนข้างดูน่าเกลียด ยามที่จ้องมองไปที่ดวงตาคู่เล็กๆบนใบหน้าของเขา มันให้ความรู้สึกเย็นยะเยือกจากภายใน เขาคือจักรพรรดิโครงกระดูกจากเผ่าบาหยีจริงด้วย จักรพรรดิโครงกระดูกเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในสมรภูมิที่เจ็ดนี้ อย่างไรก็ตามที่เขามีชื่อเสียงไม่ใช่เพราะเขาเป็นจักรพรรดิและไม่ใช่เพราะเขามาจากเผ่าบาหยีเลย แต่เพราะเขาเป็นทาสวิญญาณที่ถูกราชินีแมลงควบคุมอยู่นั่นเอง และการที่เขามาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ นั่นก็หมายความว่าเจ้านายของเขาอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน ราชินีหนานเฉิงเผ่าพันธุ์แมลง หัวใจของหลัวเฟิงเต้นเร็วขึ้น หนานเฉิงเป็นชื่อที่ใช้เรียกราชินีแมลงที่มีพลังเทียบเท่าตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิ เนื่องจากภายในเผ่าพันธุ์แมลงไม่มีการแบ่งแยกระดับขั้นพลัง ในระดับอมตะไม่มีแบ่งแยกระดับขุนนางหรือระดับจักรพรรดิเลย มีแค่ราชินีแต่เพียงเท่านั้น เมื่อราชินีแมลงมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิ ราชินีตัวนั้นจะถูกเรียกว่าราชินีหนานเฉิง อย่างไรก็ตามภายในสมรภูมิที่เจ็ดนักรบจำนวนมากได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับนางเอาไว้มากมาย เนื่องจากนางเป็นราชินีหนานเฉิงเผ่าพันธุ์แมลงเพียงผู้เดียวในสงครามนอกเขตนี้ ราชินีแมลงหนานเฉิงสามารถควบคุมนักรบระดับอมตะได้มากมาย ในจำนวนนั้นจักรพรรดิโครงกระดูกจากเผ่าบาหยีเป็นผู้ที่มีการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นโดยปกติแล้วนางจะใช้เขาเป็นหุ่นเชิด ในขณะที่ราชินีและกองทัพจะซ่อนตัวอยู่ในแหวนโลก หลัวเฟิงครุ่นคิด ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกกลุ่มคนฝ่ายจักรกลจะรู้สึกกดดัน ทั้งๆที่พวกเขามีจำนวนมากกว่า ตอนนั้นเองที่หลัวเฟิงรู้สึกตระหนักได้อย่างชัดเจนว่า หอคอยแห่งดวงดาวนี้สมกับเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดในสมรภูมิที่เจ็ดจริงๆสำหรับสงครามนอกอาณาเขต ราชินีหนานเฉิงถือเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตชั้นยอด การดำรงอยู่ของราชินีเผ่าพันธุ์แมลงที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่าระดับจักรพรรดินั้นหายากมากในกลุ่มชาติพันธุ์หลายร้อยล้านกลุ่มในจักรวาล พวกนางถือเป็นบุคคลที่ผู้คนในเผ่าต่างให้ความเคารพนับถือ ดังนั้นราชินีหนานเฉิงจึงถือเป็นบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวยิ่ง น้อยคนที่จะเข้าสู่สมรภูมิสงครามนอกพื้นที่ เนื่องจากการต่อสู้ในสนามรบเช่นนี้ มันไม่มีความท้าทายใดๆสำหรับพวกนางเลยแม้แต่น้อย กลุ่มจักรกลและกลุ่มแมลงลอยตัวอยู่กลางหาวเหนือผืนน้ำ อีกด้านหนึ่งหลัวเฟิงยืนกอดอกกลางเวหาเพียงลำพัง จากระยะไกลผู้แกร่งกล้าสองกลุ่มกับอีกหนึ่งคนลอยตัวอยู่ในทิศทางที่ต่างออกไป อึดใจต่อมา พวกเขาทั้งหมดต่างพากันแยกย้ายกันออกไปค้นหาทางออกจากพื้นที่ต้องห้ามผืนนี้ หลัวเฟิงพยายามรักษาระยะห่างไม่เข้าใกล้กลุ่มคนเหล่านั้นมากเกินไป เนื่องจากกลุ่มคนพวกนี้ต่างก็เป็นพันธมิตรจากค่ายศัตรูด้วยกันทั้งหมด ดังนั้นเขาจึงต้องคอยระวังตัวเอาไว้อยู่เสมอ เจ้าคือจักรพรรดิธาราใบมีดใช่หรือไม่ น้ำเสียงที่แหบแห้งดังขึ้นจากด้านหลังของหลัวเฟิงในทันใด เขาหันกลับไปมอง เจ้าของเสียงคือนักรบในชุดเกราะสีดำที่มีร่างกายสูงใหญ่หนึ่งในผู้นำกลุ่มพันธมิตรจากฝ่ายจักรกลนั่นเอง หน้าตาของเขามีส่วนคล้ายกับหุ่นยนต์อัตโนมัติอยู่ไม่น้อย เขามีริมฝีปากสีดำที่หนาเต๋อ จากมุมมองของมนุษย์นี่คือใบหน้าของคนซื่อไม่มีพิษมีภัยใดๆ เมื่อหลัวเฟิงหันกลับไปมอง เขาเผยรอยยิ้มอันแปลกประหลาดให้หลัวเฟิงในทันที คุณคือ หลัวเฟิงเอ่ยถาม ข้าคือจักรพรรดิเฉินฮั่นเป็นพี่ชายที่แสนดีของจักรพรรดิสือจง ชื่อชื่อนี้คิดว่าเจ้าคงยังไม่ลืมกระมัง จักรพรรดิเฉินฮั่นกล่าวตอบเสียงเย็น พี่ชายของจักรพรรดิสือจงงั้นเหรอ หลัวเฟิงขมวดคิ้ว ก่อนหน้านี้เขาเคยค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับจักรพรรดิสือจงนานแล้ว ทว่าเขากลับไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งคู่มาจากเผ่าจักรกลเช่นกัน ดังนั้นความสัมพันธ์เช่นนี้จึงถือเป็นเรื่องธรรมดา ขณะที่ทั้งสองยืนเผชิญหน้ากัน พวกกลุ่มจักรพรรดิพันธมิตรจากค่ายจักรกลคนอื่นๆที่อยู่ด้านหลังต่างกำลังมองดูเหตุการณ์นี้อย่างสนุกสนาน พวกเขาทุกคนรู้สึกมีความสุขอยู่ภายใน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มจักรกลหรือกลุ่มแมลงพวกเขาทุกคนล้วนมีสิทธิ์ที่จะดูถูกหลัวเฟิง เพราะถ้าหากพูดถึงในแง่ของระดับพลังหรือความแข็งแกร่งแล้วล่ะก็ ตัวตนอมตะเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง พี่ชายของสือจงคุณมีปัญหาอะไรงั้นเหรอ หลัวเฟิงเผยรอยยิ้มเล็กน้อยที่มุมปากขณะกล่าว อวดดียิ่งนัก จักรพรรดิธาราใบมีด เฉินฮั่นแค่นเสียงกล่าว ดูเหมือนเจ้าจะมั่นใจในฝีมืออยู่ไม่น้อยเลยนี่ จะขอเตือนอะไรเอาไว้อย่าง ที่นี่คือหอคอยแห่งดวงดาวไม่ใช่ทวีปหยานจี้ที่เจ้าสามารถทำอะไรได้ตามอำเภอใจ ยิ่งเมื่ออยู่ต่อหน้าพวกข้าเจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะกล่าววาจาสามหาวหรือแสดงท่าทีหยิ่งผยองได้เช่นนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะดังออกมาจากกลุ่มคนด้านหลัง ทุกคนระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่น ขณะที่กลุ่มแมลงกำลังเฝ้าสังเกตการอยู่ไม่ห่างณจุดเกิดเหตุ โทสะในใจของหลัวเฟิงเริ่มปะทุขึ้น เขาสูดเอาไอเย็นเข้าปอดเฮือกหนึ่งเพื่อพยายามระงับเพลิงโทสะที่กำลังลุกโชนเอาไว้ภายใน หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงความเกลียดชังจากคนกลุ่มนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจักรพรรดิเฉินฮั่นที่อยู่เบื้องหน้าเขาด้วยแล้ว ทันทีที่หลัวเฟิงหันมาสบตากับเขาในตอนแรก หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงรังสีสังหารในดวงตาของเขาในทันใด มันแฝงไปด้วยเจตนาฆ่าที่รุนแรง ย้อนกลับไปในตอนที่หลัวเฟิงได้สังหารจักรพรรดิสือจงพร้อมกับจักรพรรดิอีกสิบสามคนในคราเดียว พวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นสมาชิกจากค่ายจักรกล จากเหตุการณ์ครั้งนั้น ทำให้นักรบจากค่ายจักรกลเข้าใจว่า หลัวเฟิงใช้พวกเขาเหล่านั้นเป็นหินรองเท้า ดังนั้นพวกเขาต่างพากันโกรธแค้นหลัวเฟิงเป็นอย่างมาก พวกเขาถือว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการดูถูกเผ่าพันธุ์จักรกลทั้งหมด เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยพร้อมกับพูดขึ้น ดูเหมือนคุณเข้าใจอะไรผิดไปนะ ผมไม่ได้อวดดีและไม่เคยแสดงกิริยาอะไรที่เป็นการเสียมารยาทกับคุณเลยแม้แต่น้อย มีแต่คุณนั่นแหละจักรพรรดิเฉินฮั่นตัวน้อย คุณกล่าววาจาสามหาวกับผมและแสดงกิริยาที่ไร้มารยาทกับผมมาโดยตลอด น่าจะเข้าไปเรียนในโรงเรียนดัดสันดานเสียหน่อยนะ หลัวเฟิงกล่าวอย่างเย็นชา แกอยากตายมากงั้นสินะ เฉินฮั่นคำรามเสียงดังลั่น เขาเร่งเร้าพลังงานไปทั่วร่างกายพร้อมกับก้าวไปข้างหน้าเตรียมจะพุ่งเข้าใส่หลัวเฟิงทันที ทว่าทันใดนั้นเอง ภาพเงาที่ดูเรือนรางสายหนึ่งสะท้อนขึ้นในรูม่านตาของเขา ฝ่าเท้าของเขาพลันหยุดกึก ในระยะไกล เขามองเห็นเงาร่างสีดำสายหนึ่งปรากฏขึ้นข้างกายหลัวเฟิง มันคือนักรบที่มีเรือนร่างผอมสูงมีหน้ากากสีดำสวมอยู่ที่ใบหน้า พลังงานที่ปลดปล่อยออกจากร่างของเขานั้น มันเทียบได้กับนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดจากทั้งสองกลุ่มอย่างแน่นอน จักรพรรดิเกาทัน เขาคือจักรพรรดิเกาทันตัวเป็นๆ หืม กลิ่นอายนี้ ดูเหมือนเขาจะอยู่ในสภาวะสูงสุดของเขาแล้ว ปะเป็นไปได้อย่างไรกัน จักรพรรดิเกาทันที่อยู่ในอาการโคม่าสามารถฟื้นฟูพลังงานกลับมาเต็มที่ได้อย่างรวดเร็วปานนี้เลยงั้นเหรอ ทั้งสองกลุ่มตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ ก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกตื่นตัวอยู่เสมอ ทว่าพวกเขากลับไม่ได้สนใจหลัวเฟิงมากนัก อย่างไรก็ตามตอนนี้ฝ่าเท้าของพวกเขากลับรู้สึกหนักอึ้ง แม้แต่นักรบจากค่ายจักรกลที่ยิ้มเยาะหลัวเฟิงอยู่นั้น พวกเขาทั้งหมดถึงกับใบแดกกันเลยทีเดียว ทุกคนต่างรู้สึกได้ถึงภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากหลัวเฟิงแล้วในตอนนี้ เพราะถ้าหากจะช่วยฟื้นฟูจักรพรรดิเกาทันให้กลับมาอยู่ในสภาวะสุดยอดดังเดิมในเวลาอันสั้นได้เช่นนี้แล้วล่ะก็ จำเป็นจะต้องใช้เงินมากกว่าหนึ่งร้อยพันล้านธาตุผสานเลยทีเดียว เฉพาะระดับของความมั่งคั่งเพียงอย่างเดียว มันก็แสดงให้เห็นว่าหลัวเฟิงเป็นภัยคุกคามมากเพียงใด และเมื่อรวมจักรพรรดิเกาทันเข้าด้วยกัน พวกเขาถือเป็นขุมกำลังที่ไม่ควรมองข้ามเป็นอย่างยิ่ง คุณพี่ที่แสนดี หากยังเข้ามายุ่งวุ่นวายกับผมอีก รู้ใช่ไหมว่าชะตากรรมของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป หลัวเฟิงจ้องมองไปที่เขาขณะกล่าวเสียงเย็น นายท่าน จักรพรรดิเกาทันที่อยู่ข้างกายผสานมือกล่าวทักทายหลัวเฟิงด้วยความเคารพ จำไว้ว่า หากต้องต่อสู้กับคนกลุ่มนี้ คุณอย่าเพิ่งใช้นาฬิกาโบราณที่ผมให้ไว้กับคุณนะ ผมไม่อยากเปิดเผยไพ่เด็ดในตอนนี้ หลัวเฟิงสื่อสารผ่านจิตสำนึก รับทราบขอรับ จักรพรรดิเกาทันตอบกลับ ผู้ที่มีพลังเกินขอบเขตระดับจักรพรรดิไปแล้วอย่างจักรพรรดิเกาทันนั้น พวกเขาจะทรงพลังมาก ทว่าหากมีนาฬิกาโบราณเพิ่มเข้าไปด้วยแล้ว มันจะทำให้พวกเขาแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก ดูจากที่จักรพรรดิสือจงใช้สังหารจักรพรรดิคังจินลงได้แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว นอกจากนี้เขายังเป็นแค่จักรพรรดิขั้นสุดอีกด้วย และตอนนี้ผู้ใช้คือจักรพรรดิเกาทันที่มีพลังเกินขีดจำกัดของจักรพรรดิ มันจะมีประสิทธิภาพเพียงใดคงไม่ต้องพูดถึง ฮึม หลัวเฟิงกวาดตามองไปรอบๆ เขาทราบดี บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยการต่อสู้สายนี้ การแสดงความแข็งแกร่งอย่างเหมาะสมเป็นวิธีเดียวที่จะได้รับเกียรติและความเคารพจากผู้คนที่เดินบนเส้นทางสายเดียวกันนี้ หากยังคงทำตัวต้อยต่ำ ตลอดเส้นทางหากผ่านพบผู้ใดก็จะถูกรังแกได้โดยง่าย แม้แต่ในเวลานี้ จักรพรรดิเฉินฮั่นเองก็ยังพยายามที่จะยืนอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าเขา ทางออก เฮ้พักพวก เราพบประตูทางออกแล้ว พวกเราไป ฟิวฟิวฟิว ได้ยินดังนั้นเฉินฮั่นไม่รอช้าเขาโบกมือคราหนึ่งกระตุกร่างพุ่งทะยานนำหน้าออกไป โดยมีพวกที่เหลือตามไปติดๆขณะที่หลัวเฟิงและจักรพรรดิเกาทันบินออกไปด้วยเช่นกัน ดูจากตำแหน่งที่พบประตูทางออกแล้ว กลุ่มแมลงจะถือเป็นกลุ่มที่อยู่ใกล้ที่สุด ส่วนหลัวเฟิงและจักรพรรดิเกาทันอยู่ใกล้กับกลุ่มคนจากค่ายจักรกลที่อยู่ห่างออกไปในระยะไกล ทั้งหมดพากันมุ่งตรงไปที่ประตูทางออก แต่ด้วยความเร็วของหลัวเฟิงที่ราวกับภูตผี ในเวลาเพียงไม่กี่อึดใจ เขาก็แซงหน้าทุกคนไปได้สำเร็จขณะที่จักรพรรดิเกาทันตามติดเร็วลี่ สิ่งนี้ทำให้เฉินฮั่นรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาตะโกนไปทางหลัวเฟิงสุดเสียง จักรพรรดิธาราใบมีด เจ้าจะต้องรอเป็นคนสุดท้าย พวกข้าและค่ายแมลงจะเข้าไปก่อน ได้ยินที่ข้าพูดชัดไหม หลัวเฟิงหันหน้าชำเลืองมองกลับไป เขาเห็นจักรพรรดิเฉินฮั่นกำลังบินนำจักรพรรดิกลุ่มใหญ่ของเขาตามหลังมา พวกเขาทั้งหมดผุดรอยยิ้มเยาะขณะจ้องมองไปทางหลัวเฟิง เนื่องจากคำพูดของจักรพรรดิเฉินฮั่นมันบ่งบอกถึงสถานะที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาคิดว่าค่ายของพวกเขาแข็งแกร่งกว่า ดังนั้นพวกเขาจึงสมควรที่จะได้ออกไปก่อนเป็นธรรมชาติ สีหน้าของหลัวเฟิงยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเขาเลือกที่จะไม่กล่าวอะไรพร้อมกับหันหน้ากลับไปและมุ่งหน้าต่อทันที นี่แกหูหนวกหรือไงวะ ไอ้เจ้าทาราใบมีด จักรพรรดิเฉินฮั่นอดไม่ได้ที่จะตวาดใส่เขา รนหาที่ตาย หลัวเฟิงคำรามลั่นพลางหันขวับกลับมาตั้งท่าจะพุ่งเข้าจู่โจมจักรพรรดิเฉินฮั่นอย่างรวดเร็ว ทว่าในขณะที่เขาหันหน้ากลับมาด้วยความเดือดดาลนั้น จากความรู้สึกโกรธกลับกลายเป็นความฉงนอยู่ในที เนื่องจากเขาพบว่าจักรพรรดิเกาทันเปิดก่อนเขาเสียอีก ตอนนี้เขาเกือบจะไปถึงตัวของเฉินฮั่นแล้ว จักรพรรดิเกาทันทะยานร่างเข้าใส่เฉินฮั่นด้วยความเร็วเต็มที่ และเนื่องจากระยะทางของพวกเขาอยู่ไม่ห่างกันเกินไป คนหนึ่งห่อตะบึงไปข้างหน้าคนหนึ่งพุ่งทะยานกลับมาด้านหลัง ทั้งสองจึงได้มาบรรจบกันกลางทาง ไร้เทคนิคไร้กระบวนท่าจักรพรรดิเกาทันตวัดดาบฟันไปแบบห้วนๆสองครั้ง ชัวชัว ประกายแสงของใบมีดโค้งสว่างวาบขึ้นสองสาย ร่างของเฉินฮั่นถูกตัดออกเป็นสามส่วนในฉับพลัน ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นทว่าน้ำเสียงที่ฟังดูเริงร่าของเขากลับดังขึ้น ต่อให้เจ้าเป็นผู้แกร่งกล้าที่มีพลังเกินขอบเขตจักรพรรดิไปแล้วก็ตาม แต่ถ้าหากในช่วงเวลาที่เจ้าโจมตีข้านั้น ถ้าเจ้าไม่ได้เผาผลาญพลังงานอมตะเจ้าจะไม่สามารถสังหารข้าได้เลย การโจมตีของเจ้าในครั้งนี้ถือเป็นการให้เกียรติ ให้เจ้าได้ลงมือก่อนแล้วกัน หลังจากที่ร่างของข้าฟื้นฟูกลับมาดังเดิม เมื่อถึงตอนนั้นกลุ่มของข้าและกลุ่มแมลงเคลื่อนไหวพวกเจ้าทั้งสองเตรียมตัวตายเอาไว้ได้เลย ทันใดนั้นเอง ดวงตาที่อยู่บนใบหน้าของเขาพลันเบิกกว้าง เนื่องจากดาบโค้งของจักรพรรดิเกาทานมีพิษเฟยโมทาเคลือบไว้ที่ใบดาบเช่นกัน พวกมันแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์ ไม่นานมันก็เริ่มกัดกร่อนร่างของเขาจากภายใน ส่งผลให้ร่างกายไม่สามารถคืนสภาพขึ้นมาได้ มันค่อยๆเสื่อมสลายกลายเป็นหมอกควันจางหายไปเป็นความว่างเปล่า และเห็นดังนั้นกลุ่มพันธมิตรจากค่ายแมลงและค่ายจักรกลต่างยืนตะลึงงัน พวกเขาคิดอย่างไรก็คิดไม่ออก เหตุไฉนตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิขั้นสุดผู้หนึ่งถึงได้จบชีวิตลงง่ายดายปานนี้ จักรพรรดิเกาทันกวัดแกว่งดาบในมือขณะเหลียวมองดูอาวุธชุดเกราะและสมบัติที่ทิ้งไว้เบื้องหลัง บังอาจดูถูกนายท่านของข้า เจ้ามันสมควรตายแล้ว เขากล่าวขึ้นอย่างเย็นชา
ก็จบลงไปอีกตอนแล้วนะครับแอดมินพยายามแปลและเรียบเรียงขึ้นมาด้วยความตั้งใจหวังให้ทุกคนได้รับฟังกันเข้าใจง่ายที่สุด หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณที่เข้ามาช่วยติดตามรับฟังนะครับ เนื่องจากทางช่องไม่สามารถเปิดสร้างรายได้กับทาง YouTube ได้ ถ้าหากท่านผู้ฟังคนไหนสามารถสนับสนุนสารอาหารเพื่อเป็นกำลังใจได้ช่องทางอยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ